สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราไปลุยกันที่ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับที่ประเทศเยอรมันกันต่อเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับผมโฟกัสไปทางด้านกลุ่มดีนะครับ เป็นทางด้านฮอลแลนด์นะครับพบทางด้านออสเตรียนะครับฮอลแลนด์ครับพวกเขามีอยู่ สี่ แต้มนะครับกับการแข่งขันนะครับสองเกมนะครับชัยชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับส่วนทางด้านออสเตรียนะครับมีอยู่ สาม แต้มนะครับนัดแรกนี่แพ้ให้กับทางด้านฝรั่งเศสมานะครับแล้วก็เอาชนะทางด้านโปแลนด์ครับเก็บได้ สาม แต้มครับอยู่อันดับ สาม ของคะแนนครับส่วนความพร้อมของทางด้านฮอลแลนด์วันนี้จะใช้งานทางด้านเมฟิสเดปายครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านโกดี้กักโปครับซาฟี่ซีโมงนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนั่นเอง ในส่วนของทางด้านออสเตรียนะครับวันนี้ก็จะนำทัพมาโดยทางด้านมาโกอานาโตวิชนะครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านซาบิเซอร์นะครับรวมถึงด้านบอมการ์ดเนอร์นั่นเองครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับก็ head to head นะครับในการเจอกันครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นทางด้านฮอลแลนด์ครับเอาชนะทางด้านออสเตรียไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ครับสถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับมีอยู่ สาม ทีมนะครับที่จะลุ้นการเข้ารอบนะครับทางด้านโปแลนด์นี่พวกเขาได้ตกรอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเข้าสู่ทางด้านทัศนมุมมองส่วนตัวของผมครับสำหรับคู่นี้ครับ rate นะครับเปิดออกไปที่ทางด้านฮอลแลนด์ครับเปิดต่ออยู่ที่ปอปาตากลมนั่นเองนะครับซึ่งมุมมองนะครับฮอลแลนด์นะครับถ้าพวกเขาเสมอในนัดนี้ พวกเขานี่ก็จะเข้ารอบนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองยังไงก็เข้ารอบนะครับในเรื่องของถ้าผลออกมาเสมอนะส่วนทางด้านออสเตรียนะครับพวกเขาต้องการชนะสถานเดียวเท่านั้นครับซึ่งทีมอันดับสองอย่างฝรั่งเศสวันนี้เจองานง่ายนะพวกเขาเจอทางด้านโปแลนด์นะครับซึ่งโปแลนด์เนี่ยตกรอบไปที่เรียบร้อยแล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับน่าจะบดเอาชนะทางด้านโปแลนด์ไปได้นะครับเหลืออีกสองทีมนี้นะครับที่จะลุ้นนะครับว่าใครที่จะตามหลังฝรั่งเศสเข้าไปนะครับในเรื่องของทฤษฎีมุมมองของผมนะในส่วนความแข็งแกร่งนะครับต้องยอมรับว่าอัศวินสีส้มในปีนี้พวกเขานี่ผลงานดีเหลือเกินครับในเกมที่แล้วนะพวกเขาออกนำฝรั่งเศสไปก่อนนะครับน่าเสียดายจริงมาโดน วี อาร์ ลิบประตูนั่นเองนะครับในส่วนของออสเตรียครับถึงแม้ว่าผลงานในเกมอุ่นเครื่องจะทำได้ดีนะครับแต่วันนี้นะครับมาเจออัศวินสีส้ม แล้วก็ข้อแม้ของพวกเขาคือต้องการชนะทำให้เกมรุกของพวกเขานี่ดูดันขึ้นสูงนะครับในเกมสวนกลับของฮอลแลนด์นี่ดูอันตรายเหลือเกินครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ครับต่อไปได้ครับที่ปลอปาตากลมนั่นเองนะครับในส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าหรือว่าจะมาที่ทางแอปเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้านะครับจากกันวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับขอบคุณครับ